สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิด ราศีเมษและลัคนาเมษสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นก็ได้กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างนี้ครับ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ ตอนนี้มีโปรโมชั่นครับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ มิถุนายน วันที่ สิบ มิถุนายนเป็นวันสุดท้ายและ deadline ก็ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะได้ราคาพิเศษ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตาสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ก็มาติดตามรับฟังกันเลยครับ ขอ reset ใหม่นะครับ คลิปที่แล้วเราพูดตนุถึงปัตตนิเนาะแต่มันเยินเยอะเยอะแยะไปหน่อยรายละเอียดเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยจะมาทำคลิปนี้ใหม่ ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ต้องขออภัยในที่นี้ถ้าพูดไวนะครับ ใครฟังไม่ทันย้อนกลับไปฟังเอานะ พอดีว่าทำดีที่สุดแล้วนะครับ เหนื่อยมากเนี่ยที่ตอนนี้พยากรณ์มาสองคลิปแล้ว คลิปนี้คลิปที่สาม คือพูด ยี่สิบ นาทีติดต่อกันนะครับ มาสองคลิปแล้วเป็น สี่สิบ นาทีแล้วนะ พูดไม่หยุดปากเลยนะ สี่สิบ นาที แล้วเนี่ยกำลังจะต้องอีกสองคลิปต่อนะครับ ดังนั้นเนี่ย เหนื่อยมากนะครับ แต่ก็พยายามเต็มที่ทำให้ดีที่สุดนะครับ คือผมจะทำเต็มที่ทุกครั้งนั่นแหละ แล้วก็ทำให้ดีที่สุดแล้ว ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องมาตำหนิติเตียนกันนะ เพราะว่าดีที่สุดได้แค่นี้ครับ จะให้มากกว่านี้ก็ทำเองแล้วกันเนาะ เออ ประมาณนี้ ให้เห็นใจกันบ้างนะครับ เพราะพวกคุณก็เสพกันฟรีๆ ไม่ได้ว่าใครนะ แต่หมายถึงพูดออกตัวไว้ก่อน เผื่อมีคนมาพูดมาโพสต์ข้างล่าง เพราะมันคือความลบที่ผมต้องไปเจอ เพราะผมทำดีที่สุดแล้ว แต่เราไปเจอสิ่งที่ไม่ดีเราก็ไม่ชอบอะเข้าใจป่ะครับ เออ ประมาณนี้อยากให้เข้าใจกันด้วย ตนุราศีเมษอยู่ทางทิศเหนือ ได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกัน ตนุคือสิ่งที่ เหนื่อย ตนุตัสนุตัสรุออกนะครับ เป็นตน ตนคือตัวตนคือตัวฉันคือตัวเรานะครับอ่ะแต่ก็สู้ โอเค เพื่อทุกคนสู้ อ่า คือตัวตนของฉัน แล้วก็ ผมจะอ้างอิงจากหลักพุทธศาสนาไปด้วยนะครับ ถ้าใครเป็นนับถือศาสนาอื่นก็ฟังได้ไม่เป็นไร เพราะผมไม่ได้หมายถึงจะมาเกลี้ยกล่อมให้คุณเปลี่ยนศาสนานะครับ ดังนั้นเนี่ยฟังได้ มันคือเหตุผลเฉยๆนะครับ คือศาสนาพุทธมีเหตุและผลประกอบทุกครั้ง ดังนั้นผมเลยใช้ แล้วแล้วผมเป็นคนพุทธด้วย ก็เลย อธิบายตามหลักพุทธ โอเค คนอื่นนับถือศาสนาอื่นก็ฟังได้ เพราะไม่ได้เป็นการเปลี่ยนศาสนานะครับ คนละเรื่องเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกัน อันนี้คือตัวตนที่เราต้องรู้ไว้ เนี่ยคือกรอบเท่านั้นนะครับ บอกไว้ก่อน แต่กรอบนี้จำเป็นมาก เพราะอะไร ผมอยากให้พวกคุณรู้ว่าที่มาของหลักโหราศาสตร์มันมาจากจุดนี้ รากฐานมันมาจากสิ่งนี้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องพิเคราะห์วิจารณา วิจารณญาณ วิเคราะห์ของตัวเราเองเนี่ยว่าอ๋อที่มามันคือธรรมชาติสร้างมาให้เรามีแค่นี้นะเป็นแบบนี้นะเราควรจะ เข้าใจไว้แล้วแล้วก็จะเข้าใจตัวเองเมื่อเข้าใจดวงเข้าใจตัวเองเราก็จะได้ แก้ไขสถานการณ์ต่างๆหรือใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติสุขนั่นเองเนาะเอาไปเปรียบเทียบไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันนั่นเองโอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ภพตนุนะครับตนุตัดสนุออกคือตนคือตัวฉันอย่างที่บอกไป หลักพุทธศาสนาได้บอกไว้ว่า ในกฎกฎหนึ่งในจักรวาลนี้เป็นจุดแข็งและเป็นจุดที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงและเสื่อมคลายมันเป็นกฎคล้ายๆหยินหยางนะครับเป็นของตรงกันข้ามคือสว่างกับมืด จักรวาลนี้มืดแต่มีดาวฤกษ์ก็คือดาว ดวงอาทิตย์นะครับเป็นจุดที่เป็นสปอตไลท์ขึ้นมาถูกไหมครับเป็นเป็นสว่างขึ้นมา มันคือแสงที่ที่มาทดแทนความมืดในจุดจุดนั้นเรียกว่ามีมืดกับสว่างเนี่ย balance กันถูกไหมครับจักรวาลนี้ก็เลยอยู่ได้มันคือต้องใช้ความร้อนนะครับคือจักรวาลนี้ต้องมีความร้อนและความเย็นความเย็นหมายถึง สังเกตไหมทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากน้ำน้ำคือหยินหยินคือความเย็นแต่ก็ต้องเกิดจากแสงอาทิตย์เนี่ยที่ส่องลงไปในน้ำก่อนถึงจะเกิดแพลงก์ตอนเกิดอะไรขึ้นมามันก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตแรกที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้แล้วค่อยๆวิวัฒนาการไปเรื่อยๆแปลว่ามันต้องมีทั้งหยินและหยางเห็นหรือยังครับว่ามันสำคัญและสอดคล้องกันฉันนี้ฉันนั้นนั่นแหละครับความชั่วความดีของมนุษย์เราก็เหมือนกันมันก็คือคือมนุษย์เราอ่ะจะใฝ่แต่เรื่องดีมันไม่มีหรอกครับมันก็มีโทษมีทุกข์เหมือนกันทุกอย่างเป็นเหรียญสองด้านเหรียญยังต้องมีสองด้านหมายถึงหัวกับก้อยแปลว่า มันมีโฉมข้างหน้าของมนุษย์เราและมีโฉมข้างหลังของมนุษย์เราเรียกว่าตนุกับวินาศวินาศคือเบื้องหลัง ตนุคือเบื้องหน้าสิ่งที่เราปรากฏให้ทุกคนเห็นคือตนุสิ่งที่แอบแฝงไว้ข้างหลังคือวินาศนะครับทุกคนมีภพวินาศหมดเรียกว่าด้านมืดและมีด้านสว่างของคนเราที่แสดงออกมาให้ทุกคนเห็นเป็นด้านสว่างก็คือตนุโอเคนะที่หลักพุทธศาสนาเรียกว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นหลักของไตรลักษณ์ ไตรแปลว่าสามลักษณ์ก็คือลักษณะสามรูปแบบนั่นแหละก็คือตรีกรของทางอินเดียเนี่ยก็คือพระ พระพรหมพระวิษณุนารายันแล้วก็พระศิวะเจ้านะครับก็คือ องค์ตรีเทพนั่นเองนะครับก็คือเป็นกอดสูงสุดของหลัก โหราศาสตร์อินเดียด้วยแล้วก็คือเราอาจจะไม่ไม่รู้ในจุดนั้น เนี่ยคือกฎที่ แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลคือหมายถึงเป็นเป็นหลักที่เป็นธรรมะธรรมะคือธรรมชาติธรรมชาติคือจักรวาลคือสอดคล้องกันเป็นสิ่งเดียวกันหมด หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับมันคือจุดนั้นนั่นเองเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกอย่างไม่พ้นสิ่งนี้ครับ แม้กระทั่งก้อนหินหิน ก้อนหินอิฐดินทรายอะครับที่เราคิดว่ามันมั่นคงมากอะภูเขาที่มันตระหง่านอยู่ตรงหน้าเนี่ยแต่บางที ผ่านไปหลายร้อยหลายพันปีมันก็จะกร่อนไปเรื่อยๆสุดท้ายมันก็จะเว้าแหว่งแล้วก็ค่อยๆเสื่อม เสื่อมสลายลงมานะครับก็ก็มีวันเสื่อมสลายเหมือนกันเพราะทุกอย่างไม่มีวันจีรังแม้กระทั่งโลกและอาทิตย์ก็ต้องมีจุดดับของมันเห็นไหมครับนั่นแหละตามนั้นโอเค คนเราเกิดมาจึงมีภพตนุเรียกว่าการกำเนิดเกิดมาอยู่รอดจากธรรมดาเรียกว่าเกิดการกำเนิดของมนุษย์เรียกว่าตนุนั่นเองนะครับจุดจบของเราก็ง่ายนิดเดียวตั้งอยู่เนี่ยตั้งแต่กระดุมพระจนถึงลาภะส่วนวินาศก็คือจบไปก็คือสิ้นสุดของชีวิตเราละก็คือไม้ใกล้ฝั่งจบสิ้นแล้วก็ จุติใหม่เรียกว่าการกำเนิดใหม่เรียกว่า เป็น infinity วงกลมวงกลมคือ infinity คือวัฏฏะสงสาร วงกลมเนี่ยคือวัฏฏะสงสารแฝงด้วยหลักธรรมนะครับว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปร้อยชาติพันชาติตามหลักพุทธศาสนา คนเขาเชื่อกันเนี่ยพุทธศาสนาว่าคนเราเวียนว่ายตายเกิดมาแล้วร้อยชาติพันชาติก็ตรงกับหลัก โหราศาสตร์ของเราว่าเกิดดับเกิดดับตลอด จุดเริ่มจุดสิ้นสุดคือจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นก็มาถึงจุดสิ้นสุดในสักวันแล้วก็เริ่มต้นใหม่ตลอดอ่าไม่เขาเรียกว่างูกินหางไปเรื่อยๆเป็น infinity เห็นไหมครับนี่คือหลักวงกลมมันคล้ายๆเลขแปดแต่เลขแปดมันคือการหมุนเวียนที่ซับซ้อนมากขึ้นเฉยๆแต่วงกลมมันคือการไม่ซับซ้อนมันก็คือตรงๆเร็วๆนะครับประมาณนั้น เลขศูนย์เนี่ยมันมาถึงครรภ์มารดาก็ได้ท้องกลมๆอย่างเงี้ยครับคลอดออกมาก็อยู่รอดเป็นภพตนุทีนี้การตั้งอยู่มันมีสิบเอ็ดภพเรือนก็คือยัดเอามาหนึ่งภพเรือนเนี่ยเรียกว่าวาสนา วาสนาตัวนี้คืออย่างเช่นฉันเกิดราศีเมษนะอ่ะมีวาสนาเป็นยังไงก็ว่าไปอ่ะ ลัคนาเมษนะก็มีวาสนาเป็นยังไงก็ว่าไปเนี่ยก็คือเรียกว่าเอาสิบเอ็ดภพเนี่ยยัดลงมาในภพเดียวคือภพตนุก็คือตัวฉันเนี่ยเป็นยังไงก็ว่าไปพื้นวาสนา แล้วตนุเนี่ยมันหมายถึงสิ่งที่เป็นตัวตนของเราก็คือคนของเราคน อ่าคนของเราสิ่งที่เป็นของของเราสิ่งที่เราไปเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องสิ่งที่ อ่ามันเป็น ชีวิตของเรา เขาเรียกว่าวาสนานั่นเองเนาะดังนั้นวาสนาเนี่ยสำคัญมากเราจำเป็นต้องปูพื้นวาสนาตรงนี้หลายคนไม่ได้สนใจเพราะว่าเขาว่ามันไม่เกี่ยวกับพยากรณ์ไงเขาก็เลยแบบเออพยากรณ์ก็สักแต่พยากรณ์กันไปแต่เราอยากให้รู้ตั้งแต่รากฐานของมันว่ามันสำคัญนะบางทีเอาไปจับใช้การพยากรณ์ได้นะครับก็เลยอยากจะบอกกล่าวทุกคนตามนี้ให้เราเข้าใจพื้นฐานของความจริงและเอาไปต่อยอดในทุกอย่างได้หมดในชีวิตเราอะเอาไปต่อยอดในการงานได้นะครับโอเคทีนี้ ก่อนที่จะจบไปอะเกิดขึ้นแล้วก่อนจะจบไปมันจะมีการตั้งอยู่สิบเอ็ดภพใช่ไหมครับอ่าสิบ สิบภพสิบภพเนี้ยมันจะเป็นภพที่ อ่ามันจะมีแทรกอยู่ด้วยความสุข ความทุกข์ ความเสื่อมชรา แล้วก็วินาศก็คือจบไปคือพูดง่ายๆว่าพระพุทธองค์อะครับเกิดมาเป็นกษัตริย์มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ใดๆเพราะว่าทุกคนเอาใจหมดเพราะจะเป็นกษัตริย์ไงเป็นลูกกษัตริย์ดังนั้นทุกคนประคบประหงมให้แต่ความสุขความสบายใจแก่ท่านท่านก็จะไม่เคยเห็นความทุกข์พอหนีออกมาเที่ยวก็เจอความทุกข์ความโศกของมนุษย์ ก็เลยเกิด เกิดแก่เจ็บตายเกิดขึ้นทำให้พระพุทธองค์หลับไม่ได้เพราะตัวเองไม่เคยเจอ ก็เลยกลายเป็นว่าตกผลึกได้ก็เลยเกิดการพยายามค้นคว้าหาความหลุดพ้นแล้วสุดท้ายก็หลุดพ้นได้จากวัฏฏะสงสารนี้ก็คือวินาศนั่นเองแล้วท่านก็จะไม่มาเกิดใหม่ เห็นไหมครับก็คือดับสูญไปเลยนะครับก็เลยเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นดวงจิตเป็นดวงที่บริสุทธิ์อยู่ชั้นพรหมอะไรก็ว่าไปนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเหมือนไม่มีกายสังขารที่จะมากลับมาเกิดอีกแล้วอะไรแบบนี้ครับก็คือตามหลักที่พุทธ ศาสนาเขาได้บอกไว้นะตามนั้นนะเนาะอ่ะเนี่ยคือตนุทั้งหมดนะครับทีนี้เรามาดูต่อไปคือภพที่สองครับภพที่สองคือกรุมพะแปลว่า ความรวยความเป็นเศรษฐี ตรงนี้มันหมายถึงทรัพย์สินซึ่งต่างจากพันธุที่แปลว่าความมั่นคงนะความมั่นคงตัวนี้หมายถึงอสังหาแต่ตัวนี้หมายถึงแก้วแหวนเงินทอง ทองอะทองสมมติใครมีทองเก็บไว้ ก็คือกระดุมพระใครมีเงินเก็บในธนาคารก็ กระดุมพระ ใครมีหุ้นมีอะไรเงี้ยเนี่ย กระดุมพระนะครับกระดุมพระแปลว่าเงินเงินเนี่ยสำคัญกับมนุษย์มากจึงอยู่ในภพที่สองติดกับลัคนาอยู่ข้างหน้าอะไรที่อยู่ข้างหน้าแปลว่าชักจูงชะตาคนเราเกิดมาต้องมีเงินถ้าไม่มีเงินจะอยู่บนโลกใบนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าเงินคือศูนย์กลางของการแลกเปลี่ยนทุกอย่างเงินซื้อไม่ได้ทุกอย่างแต่ก็ซื้อได้เกือบทุกอย่าง คือมันอยู่ที่บริบทครับ เงินคือคนเราไม่ได้กินเงินดังนั้นเงินก็ไม่ได้สำคัญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าใจไหมครับ เราไม่ใช่เครื่องจักรที่ต้องกินเหรียญนะครับเราอ่ะกินของที่มันไปแลกเปลี่ยนมาเราสมัยก่อนเนี่ยเอาเนื้อแลกข้าวเอาข้าวแลกผักใช่ไหมครับมันแลกกันได้ แต่สมัยนี้ไม่ยอมมีใครแลกกันหรอกเขาก็เอาเงินแลกให้นั้นอ่ะเพราะว่าเงินคือ currency คือความเชื่อใจไว้ใจกับสิ่งนี้ว่ามันมีมูลค่าตาม จำนวนที่เขียนไว้บน วัตถุนั้นอ่ะอย่างเช่นเงินเหรียญก็คือสิบบาทก็คือเลขสิบ เงินร้อยหนึ่งก็คือแบงค์ธนบัตรที่เขียนร้อยหนึ่งบนนั้นน่ะก็คือความเชื่อใจกันนั่นแหละถูกไหมครับมันก็คือการอัตราการแลกเปลี่ยนนั่นเองเงินจึงสำคัญชีวิตมนุษย์เราอ่ะเกิดมาทำงานงกๆกันทำงานแต่อย่างเดียวนั่นแหละเกิดมาฉันก็ไปทำงานทำงานไม่ใช่ขอโทษตื่นมาฉันก็ไปทำงานทำงานเสร็จฉันกลับบ้านกลับบ้านเสร็จก็ตื่นเช้าพรุ่งนี้มาทำงานใหม่วนลูปอยู่อย่างนี้ ก็ทำเป็นอยู่อย่างเดียวงานบ้านผู้หญิงเดี๋ยวนี้ก็ทำไม่เป็นกันละ กับข้าวยังทำไม่เป็นกันหลายคนเลยแต่งานบ้านอาจจะยังพอทำได้เพราะว่าบางทีไม่จำเป็นต้องจ้างใครแต่ซื้อกินเอาได้เรื่องกับข้าวเนี่ยเพราะว่ามันเหนื่อยแล้วทำงานก็เหนื่อยจะมาทำกับข้าวอีกไม่ไหวแล้วสมัยนี้ผู้หญิงก็ทำงานเหมือนผู้ชายนะครับคือพูดง่ายๆว่า ต่างคนต่างทำงานน่ะมันก็เลยไม่มีใครทำไงก็เลยกลายเป็นว่า มันก็เลยต้องใช้เงินซื้อไงถูกป่ะครับอะไรแบบเนี้ย เออประปาแตกก็ซ่อมไม่เป็นไฟฟ้าดับก็ต้องเปลี่ยนหลอดก็เปลี่ยนไม่เป็นก็ต้องจ้างช่างก็ต้องเสียเงินทั้งหมด ไม่มีใครทำอะไรเป็น ก็เลยต้องใช้เงินเงินก็จึงสำคัญเห็นไหมครับยิ่งนับวันไปเงินก็ยิ่งสำคัญขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าคนเราทำอะไรไม่เป็นละ ทำเป็นอยู่อย่างเดียวคืองานของตัวเองเห็นไหมครับอะไรประมาณนี้จริงไม่จริง อ่ะพอเงินสำคัญแต่ก็อยู่ที่บริบทเพราะบางอย่างต้องการความเชื่อใจใช้ใจซื้อใจไม่ใช่ใช้เงินซื้อเพราะถ้าใช้เงินซื้อได้แปลว่าธุรกิจไม่ใช่ใจดังนั้นเนี่ยมันบางอย่างมันไม่จำเป็นต้องใช้เงินซื้อก็ได้ก็อย่างเช่นความเชื่อใจความไว้ใจและการ ความรักอ่ะเออประมาณนั้นต่อไปสหชาคือสังคมอันนี้สำคัญโยกถึงลัคนาได้เป็นภพที่สามภพเนี่ยคือสหชาติคือเพื่อนคนเราเกิดมาต้องมีเพื่อนพอเราเกิดมาไม่มีใครไม่มีเพื่อนหรอกครับอย่างน้อยบางคนเกิดมาไม่มีเพื่อนก็จริงแต่มีพ่อแม่พ่อแม่ก็คือเพื่อนคนแรกของเราเหมือนกันดังนั้นก็คือมีสังคมก็คือพ่อแม่ด้วยนั่นแหละแต่มันคือเคสพิเศษเพราะว่าตามจริงเขาจะแยกพ่อแม่คือครอบครัวไม่ใช่เพื่อน แต่ในเมื่อไม่มีเพื่อนจริงๆอ่ะในชีวิตเนี้ยมันก็เลยต้องจำเป็นว่าแม่กับพ่อก็คือเพื่อนเราด้วยเหมือนกันอะไรประมาณนี้ครับมันก็คือกรณีพิเศษเนาะเพื่อนเนี่ย มันคือสังคมด้วยคือคนเราอยู่รวมกันนะครับคนเราอยู่รวมกันหลายๆคนเรียกว่าสังคมสังคมเนี่ยพาไปไหนเราก็ต้องไปด้วยมันคือการอบอุ้มมันเป็นน้ำอะครับที่ เราจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามสังคมสังคมเป็นยังไงเราก็ต้องเป็นอย่างนั้นเช่นเราอยู่ในสังคมคนรวยเราก็จะทะเยอทะยานตามคนรวยเพื่อให้ทัดเทียมกับคนอื่นอย่างเราอยู่ในสังคมคนเมืองแย่งกันกินแย่งกันใช้พวกคนเยอะมากก็จะเกิดความเห็นแก่ตัวอันนี้คือไม่ได้ด่าใครนะแต่ว่าเราพูดตามหลักความจริงว่าถ้าเผื่อเราไม่เห็นแก่ตัวเราก็จะ อยู่ไม่รอดเราก็จะต้องเป็นผู้แพ้แล้วก็ไม่ได้อะไรเลยถูกไหมครับกินอยู่ก็ลำบากดังนั้นเราก็ต้องแย่งกันกินแย่งกันใช้เพื่อให้เราอยู่รอด อยู่ในเมืองใหญ่ก็แบบนั้นเนี่ยก็คือการที่ต้องปรับตัวเอาอย่าสาแต่ว่านิสัยเลยครับแค่อากาศอะเราไม่ได้ต้องทำอะไรเลยนะ เราอยู่เมืองไทยอากาศร้อนเราเป็นคนเฉื่อยแต่ต่างชาติอาจจะบอกว่าเราชิลแต่ตามจริงมันแปลว่าเฉื่อยนะครับไม่ได้แปลว่าชิล เพราะชิลก็คือเฉื่อยแต่ว่าเราแค่อยากจะพูดให้มันสวยหรูให้พูดว่าเออเราไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ยก็เออเรียกว่าชิลแต่จริงไม่ใช่ครับเฉื่อยนะครับ มาสายกันทั้งนั้นน่ะก็บอกว่าคือคือเขา เขาค่อนข้าง เอ่อติดลบกับคนไทยเรื่องของการมาสายนะครับตอนนี้อยู่ไหนแล้วอ๋อออกมาแล้วออกมาแล้วแปลว่าเพิ่งตื่น ตอนนี้อยู่ไหนแล้วเนี่ยช้าเนี่ย อ๋อกำลังอยู่บนรถแล้วกำลังจะถึงกำลังจะถึงแปลว่าเพิ่งขึ้นรถอย่างเงี้ยครับอะไรประมาณเนี้ยอ๋อจะถึงแล้วจะถึงแล้วแปลว่า กำลังอยู่ระหว่างการเดินทางอะไรแบบเนี้ยครับคือเนี่ยเนี่ยก็คือข้อแก้ตัวของคนไทยเป็นอย่างเงี้ยแล้วแล้วคนต่างชาติเขาก็รู้ดีดังนั้นเนี่ยมันคือความเฉื่อยเราก็ต้องยอมรับมันไม่ใช่ชิลครับเออชิลเนี่ยหมายถึงสบายๆถูกปะแต่มันไม่ได้แปลว่าช้านะเออแต่ช้ามันคือความเฉื่อยไงเออนั่นแหละอันนี้เราก็ต้องยอมรับว่ามันจริงแต่เข้าใจได้เพราะว่า สภาพของประเทศเรากับประเทศเขามันต่างกันมากประเทศเขาต้องรีบทุกอย่างเพราะมันหนาวแต่บ้านเรามันร้อนเรารีบมากเกินไปมันก็เสีย energy เสียพลังงานอันนี้ไม่ได้มาอวยตัวเองอวยชาติตัวเองอะไรแบบนั้นนะครับแต่พูดตามหลักความจริงที่หมายถึงว่า สภาพอากาศเนี่ยมันมันทำให้เหมือนสังคมอ่ะมันเปลี่ยนชีวิตคนได้จริงนะเออไม่เชื่อลองดูสิจากคนที่แบบเฉื่อยแบบเราอ่ะพอไปอยู่เมืองหนาวอ่ะ มันก็ต้องรีบเพราะมันเย็นมันต้อง รีบเข้าบ้านนะครับรีบเดินรีบอะไรแต่บ้านเราโอ้โหชมนกชมไม้กว่าจะถึงบ้านเนี่ย เออขับรถลมชมวิวถูกไหมครับอะไรแบบเนี้ยเออ บ้านเขาหิมะตกเนี่ยกว่าจะถึงบ้านเนี่ยใช้เวลาจากชั่วโมงหนึ่งเป็นสามชั่วโมงอ่ะคิดดูมันต้องใช้เวลาเลทไปมากกว่าครึ่งเลยอีกดังนั้นก็ต้องรีบไงไม่รีบไม่ได้ถูกป่ะครับแต่บ้านเราอ่ะโอ้ยยังไงก็ถึงเพราะว่ามีหิมะไม่มีอะไรกีดขวางถนนยกเว้นรถติดใช่ไหมครับแต่ถ้าไม่รถติดอ่ะมันก็ถึงอยู่แล้วอะอะไรแบบเนี้ยมันก็ทำเวลาได้อะไรประมาณเนี้ยครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็สามารถเนี่ยสังคมมันก็ผลักดันชีวิตมนุษย์เราได้ตามนั้นแหละทีนี้อีกอย่างหนึ่งคือเพื่อน สำคัญและตัวดีเพื่อนเราคบใครมันก็เป็นแบบนั้นน่ะเราจะเป็นคนแบบนั้นด้วยหมายความว่า คบคน ดี มันก็เหมือนบัณฑิตนะครับพาไปหาผลคบคนชั่วมันก็พาไปหาคุกหาตารางก็ต้องระมัดระวังเนาะโอเคต่อไปพันธุคือสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ติดตัวเรามาแต่กำเนิดเป็นภพที่สี่เป็นภพที่สำคัญมากๆคือรากฐานของชีวิตด้วยรากฐานของชีวิตมีสองแบบคือรากฐานจริงๆกับเรื่องของความมั่นคงเอาความมั่นคงพักไว้ก่อนเอารากฐานก่อนรากฐานหมายถึง ดี เอ็น เอ สืบทอดการพันธุกรรมมาหมายถึง ปู่ย่าตายายที่สืบทอดวงตระกูลเรามาก็คือนามสกุลพูดง่ายๆจะได้เข้าใจ เขาใช้มาก่อนเราเขาอยู่มาก่อนเราแล้วก็สืบทอดมาถึงตัวเราเราอะเลือกเกิดไม่ได้พ่อแม่เราอะเราต้องสุ่มว่าพ่อแม่คนนี้คือคือพ่อแม่ฉันนะแล้วพ่อแม่ก็ต้องสุ่มตัวเราด้วยว่าเนี่ยลูกฉันนะถูกไหมครับต่างคนต่างสุ่มไม่มีใครรู้ก่อนแล้วก็ เป็นแล้วไปเลยเลือกเลือกคือมันเลือกไม่ได้มันเกิดมามันก็ต้องเป็นแบบนั้นเหมือนคล้ายๆว่าเลือกได้ครั้งเดียวแต่ตามจริงมันเลือกไม่ได้เราเกิดมาฉันไม่ได้พอใจพ่อแม่คนเนี้ยแต่ฉันก็เกิดเป็นลูกคนเนี้ยเข้าใจไหมครับหรือลูกหรือเรามีลูกออกมามันไม่ได้ดั่งใจมันดื้อฉันก็ไม่อยากมีลูกคนนี้แต่ว่าลูกคนนี้ก็ยังต้องเป็นลูกของเราเพราะ เราทำให้เขาเกิดมาแล้วไงถูกป่ะครับอะไรแบบเนี้ยดังนั้นเนี่ยภพเนี้ยสำคัญภพที่มันไม่ได้ดั่งใจหรือจะได้ดั่งใจก็ได้แต่หมายความว่า แต่มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้พูดง่ายๆเออมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ภพเนี้ยสำคัญ รากฐานของชีวิตเนี่ยมันเป็นมายังไงมันก็เป็นอย่างนั้นมันก็ตั้งอยู่อย่างนั้นอะอะไรแบบนี้ครับ แต่อีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงได้คือหลักฐานความมั่นคงหมายความว่าคนเราทำงานทุกเดือนเพื่อให้ได้เงินเงินมาทำ safe zone พันธุอสังหาคือ safe zone ของมนุษย์ทุกคนอยากได้มันคือปัจจัยสี่นะครับ มันก็เกิดความมั่นคงเสร็จแล้วก็จะเกิดผลผลิตแห่งความมั่นคงคือปุตตะแปลว่าบุตรบริวารการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆความเสี่ยงการลงทุน ความสมหวังชีวิตนี้เกิดมามีความสุขมากแค่ไหนบนโลกใบนี้ปุตตะ ดาวอาทิตย์เป็นตัวกำหนดถ้าอาทิตย์ดีอาทิตย์เด่นในดวงก็จะเป็นคนมีความสุขชีวิตนี้หาความสุขได้ง่ายมีแต่ความสุขบุตรหลานบริวารได้ดั่งใจแต่ใครที่ดาวอาทิตย์เสียบุตรบริวารดื้อไม่ ไม่เชื่อฟังไม่พอนะ ความสมหวังก็ไม่มีชีวิตนี้มีแต่ความทุกข์ความโศกเมื่อไหร่ชีวิตฉันจะดีสักทีเมื่อไหร่ฉันจะหาความสุขความสุขความจริงใจได้สักทีแต่ตามจริงความสุขมันจะมีอีกภพหนึ่งก็คือภพสุภะด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้หมายถึงความสมหวังสมหวังแค่ไหนดูที่ภพปุตตะนะครับเมื่อมีความสุขเสร็จแล้วมันก็จะต้องมีความทุกข์เป็นเรื่องปกติของมนุษย์เราเหรียญมีสองด้านนะครับ อริคืออุปสรรคปัญหาโรคภัยไข้เจ็บคดีความหนี้สินนะครับถ้าเผื่อ คือความไม่ดีทั้งปวงมันลงที่ภพนี้หมดเลย นะครับหมายถึงเราต้องไปแบกรับมันเราต้องคือบางคนเนี่ยแบกรับพ่อแม่นี่ยังพอว่าแต่บางคนไปแบกรับใครก็ไม่รู้ โอ้ขอโทษ ขอโทษครับคืออย่างนี้เราอย่าไปแบกรับใครมากเพราะว่าคือให้ได้เท่าที่ให้ เขามีมือมีเท้าเขาก็ต้องหากินของเขาเป็นเรื่องปกติคือเราอะต้องสอนให้เขาหาปลาอย่าอย่าไปช่วยจนแบบเขาหาปลาเองไม่เป็นนะครับคือมันเป็นการช่วยที่ผิดนะครับการช่วยคนเราเป็นสิ่งสำคัญแต่การช่วยก็ต้องมีลิมิตนะครับและก็ต้องดูตัวเองด้วยว่าต้องไม่เดือดร้อนนะครับอ่ะอาริเนี่ยมันสำคัญพอมีความทุกข์เสร็จก็เป็นภพปัตตนิคือภพที่หก ภพที่เจ็ดภพที่เจ็ดคือภพที่อยู่ตรงกันข้ามกับเราเรียกว่าปัตตนิปัตตนิคือคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาสิ่งที่อยู่ตรงข้ามเรามาเติมเต็มชีวิตของเราให้มีความสุขมากขึ้นเขาเรียกว่าการผูกพันทาง กฎหมายก็ได้ ผูกพันทางใจก็ได้มันแปลว่าหุ้นส่วนกับคู่ครองส่วนมากคู่ครองเนี่ยจะทำให้เราชีวิตเราดีขึ้นก็ได้หมายความว่าพอแต่งงานกันแล้วอยู่กินกันช่วยกันมาทำมาหากินมีความสุขพากันเจริญแต่คนบางคนได้คู่ไม่ดีก็ไปดูที่ดาวศุกร์ครับดาวศุกร์ดีหรือไม่ดาวศุกร์ไม่ดีแปลว่าชีวิตนี้เหมือนกับแบกอีกคนคนหนึ่งแล้วก็ชีวิตทำให้ตกต่ำได้ด้วยก็คือคู่ครองหรือหุ้นส่วน ทำให้เราชีวิตพังได้เลยนะต้องระวังเพราะว่า เราเลือกคนผิดไงอันนี้สำคัญต้องเลือกคนที่ถูกเพราะว่าคนที่จะมาเติมเต็มชีวิตเราหรือจะมาดึงชีวิตของเราออกไปให้แย่ลงกว่าเดิมก็เป็นไปได้ดังนั้นเนี่ยเลือกคบคนดีๆและไปดูในดวงด้วยว่าตัวเองได้ดวงดาวศุกร์เนี่ยดีหรือเสียนะครับมันก็จะเป็นไปตามนั้นแต่แก้ได้นะดาวเสียยังแก้ได้แต่ถ้านิสัยเลือกคนผิดมาเนี่ยมันก็จบแล้วตั้งแต่แรกดวงดาวก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับชีวิตเราต้องช่วยเหลือตัวเองโหราศาสตร์รู้ไว้เพื่อแก้นะครับมรณะคือสิ่งที่เสื่อมพอมีทุกอย่างมาก็เสื่อมลงหมายถึงสังขารเสื่อมก็คือโรค ภัยไข้เจ็บและแก่ชรา อนุมูลอิสระนะครับ มรณะคืออะไรก็ได้ที่โบราณตั้งไว้ความตายสูงสุดแล้วก็คือไล่จากความ ตายเนี่ยลงไปก็อย่างเช่นก่อนที่จะตายมันจะต้องมีความทุกข์ความโศกความเศร้าความผิดหวังความเสียใจความทุกข์ทรมานความเหนื่อยยากความลำบากมันคือมรณะทั้งหมดมันคือความเสื่อมนะครับความลำบากคือความเสื่อมความทุกข์คือความเสื่อมความเสียใจคือความเสื่อมมันเสื่อมโทรมร่างกายเราอะพูดง่ายๆและการพลัดพรากด้วยก็คือความโศกเศร้านะครับดังนั้นมรณะคือสิ่งนี้ทั้งปวงการพลัดพรากเนี้ยมันเป็นสิ่งที่หดหู่นะครับทำให้เสียใจอีกรอบเห็นไหมมันก็จะเป็นไปลูกคลื่นไปนะครับมรณะคือความเสื่อมทั้งปวงไม่ดีเลยภพนี้ลองมาต่อมาต่อมาต่อมาคือภพที่เก้าคือภพสุภะสุภะคือความสุขความเจริญเรียกว่าบุญกุศลหมายความว่าก่อนที่เราจะมีบุญในชาติเนี้ยที่จะใช้บุญได้เนี่ยก็ต้องมีบุญสัมพันธ์มาก่อนหมายความว่า เราต้องเติมบุญให้เต็ม ก็คือผู้ช่วยเหลือนั่นเองถ้าเรามีผู้ช่วยเหลืองานเราก็จะไปได้ดีราบรื่นถ้าเจ้านายไม่รักเรา เราทำงานไปก็ไม่มีใครเห็นค่า อ่าพอไม่เห็นค่าเสร็จเราก็ลำบากละชีวิตใช้ลำบากละเหมือนไม่มีบุญนั่นแหละดังนั้นเราก็ต้องเติมบุญให้เต็มต้องมีเจ้านายที่รักเราก่อนงานเราถึงจะไปได้ดีชีวิตเราต้องมีบุญก่อนถึงจะมีความสุขนะครับ เราก็ต้องเติมให้เต็มพอมีความสุขเสร็จก็จะเกิดการงานเกิดผลแห่งการกระทำที่ดีออกมาก็จะเกิดโชคลาภเกิด ลาภะหมายถึงผลแห่งการกระทำก็เกิดโชคลาภเกิดขึ้นเกิดเงินเกิดรายได้เกิด โบนัสว่าไปนะครับพอเกิดทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีแล้วก็เกิดความเสื่อมเป็นเรื่องปกติเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามหลัก ไตรลักษณ์นั่นเองอ่ะประมาณนี้นะครับคนเราเกิดมาทุกคนก็ต้องตายเหมือนกันนั่นแหละกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ